สวัสดีครับ สวัสดี Happy Valentine สวัสดีวันวาเลนไทน์กับสมาชิก กลุ่มบ้านกูมีดี เพจบ้านกูมีดี FC นะครับ ทั้ง สองพันแปดร้อย กว่าคนขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีๆที่ <coughs> เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ วันวาเลนไทน์นะ หลายคนหนุ่มสาวก็มีความสุขนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะแก่เฒ่าหรือว่าวัยไหนก็ขอให้มีความสุขด้วยกันทั้งนั้นนะครับ วันนี้สำหรับผมแล้วผมมีความสุขมากนะครับ วันนี้เราได้ต้อนรับองค์พระสังฆจายตรงนี้นะครับ พระสังฆจายออกวัดชายทุ่งนะครับ มีตีพศไว้ตรงฐาน สองห้าหนึ่งห้า แบบนี้นะครับ ลงทองเก่าแบบเก่าสวยมากนะครับ เก่าสวยมากหน้าตานี่ครับ แหม่สวยชัดเจนมากนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยชัดเจนมาก พระศกเป็นเม็ด สวยงามมากครับ เป็นพระสังฆจายขนาดบูชานะครับ ขนาดบูชา <coughs> แบบนี้ครับ หน้าตักน่าจะสักสามนิ้วกว่าๆน่าจะสักสามนิ้วประมาณนั้นนะครับ น่าจะสักสามนิ้ว แต่ว่าพระเนี่ยเป็นพระยุคต้นเลยนะครับเห็นไหมเป็นพระยุคต้นเลย สวยมากครับ สวยมาก นี่ครับ สวยมาก ด้านมีกระเทาะนะครับ มีกระเทาะหน่อยนึง นี่ครับ มีกระเทาะด้านนี้หน่อยนึง เปลือกครับ ผิวกระเทาะไปน้อยนึง ผิวกระเทาะไปน้อยนึงนี่ครับ พระสวยมากครับ นี่ครับ มีเปลือกกระเทาะน้อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยสวยมากนะครับ เป็นอะไรที่วันนี้มีความสุขมากนะครับ ชื่นใจมากเวลาได้พระหลวงปู่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพระขุนแผน ขุนแผนมาหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระขุนแผนนี่ครับ กรุต้นพิกุลนะครับอุ้มกุมารนะครับทรงไก่ชนอุ้มกุมารแบบนี้นะครับพระสวยมาก พระสวยมากนะครับ นี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณอยู่ในเลี่ยมนะครับพร้อมใช้ อยู่ในเลี่ยมพร้อมใช้เลยทีเดียวนะครับแบบนี้ครับเป็นเนื้อ ผงพุทธคุณกรุต้นพิกุลนะครับแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหม พระมีความสวยนะครับแบบนี้ สวยมากเป็นกรุต้นพิกุลนะครับ แล้วก็ได้พระสังฆจายนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอกผมเป็นคนชอบพระสังฆจายมากนะครับสังฆจายเป็นสังฆจายหยกนะครับ อันเนี้ยนะครับอาจจะพบเจอกันน้อยนะครับพบเจอกันน้อยถ้าใครจำได้นะครับพระสังฆจายหยกพิมพ์เนี้ยนะครับ เป็น พระสังฆจายปีหนึ่งห้านะครับปีหนึ่งห้าพิธีจักรพรรดินะครับพิธีใหญ่มีการปลุกเสกใหญ่นะครับอันนี้เป็นพิธีจักรพรรดินะครับ ปีหนึ่งห้าสวยมากครับเป็นสังฆจายหยกนะครับนี่ครับ มีทั้งแบบที่มี บางคนจะเห็นว่ามี ที่เป็นล่มเป็นหมวกเป็นอะไรที่มีครอบอยู่นะครับมีทั้งเป็นแบบนั้นก็มีแล้วก็มีทั้งที่เป็นเปลือยแบบนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ มี ในหนังสือของหลวงพ่อกวยนะครับ เทียบเคียงไว้ชัดเจนนะครับ เล่นหากันเป็นสากลครับนี่ครับ มีความเก่ามีความสวยชัดเจนครับ ปีหนึ่งห้านะครับพิธีจักรพรรดิพิธีใหญ่นะครับลองเซิร์ชดูก็ได้นะครับ หลวงพ่อกวยร่วมปลุกเสกด้วยนะครับสังฆจายหยกปีหนึ่งห้าพิธีจักรพรรดินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ครับ ประหลัดขีกหลวงพ่อนะครับ ประหลัดขีกหลวงพ่อ แบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับองค์เล็กๆนี่ครับใครที่สนใจชอบนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วครับ นะครับใครที่ชอบเล่นเครื่องรางแบบนี้นะครับหลายคนก็ถามหาให้ผมหามาให้นะครับ ก็ เครื่องรางพวกพวกนี้นะครับผมก็ซื้อจากสายตรงมือใหญ่เขาสบายใจกว่านะครับเพราะว่าเราได้ของแท้ชัวร์ๆกว่านะครับไม่เป็นไร ราคาก็อาจจะแบ่งปันกันให้เขามีกำลงกำไรอะไรให้มันก็คือเอาง่ายๆครับเราไม่เสี่ยงนะครับเราไม่เสี่ยงไปหาซื้อเองนะครับเราให้มือใหญ่ให้คนที่เขาเล่นหาอยู่เป็นหลักการให้เขาให้คนที่เขาเล่นหาเป็นมืออาชีพเนี่ยไปซื้อต่อเขามาดีกว่านะ ส่วนใครจะเอาใครสั่งไว้ก็มาเอานะใครสั่งไว้ก็มาเอา เออเห็นคนโน้นถามมีเครื่องรางไหมประหลัดขิกไหมมีดไหมตะกรุดอะไรเนี่ยนะ ก็อันนี้ผมได้ประหลัดขิกมานะได้ประหลัดขิกมาเราซื้อมือใหญ่ดีกว่าสบายใจนะ ซื้อมือใหญ่ดีกว่าสบายใจเราไม่ต้องมานั่ง เอ่อ อะไร คือซื้อแท้สบายใจดีกว่านะองค์เล็กๆน่ารักดีใครชอบแบบนี้เนี่ยองค์เล็กๆ อ๋อเดี๋ยววัดขนาดไว้ให้เลยดูในในเนี่ยง่ายบางคนขอรูปหน่อย เอ่อขนาดเท่าไหร่อะไรเอาเอาดูเอาเลยเนี่ยขนาดเนี้ย เนี่ยขนาดประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองนิ้วกว่าสามนิ้วเนี่ยประมาณเนี้ยอืม ไอ้เซนเนี่ย ใช่ไหมเป็นเซนใช่ไหมแบบนี้เขาวัดเป็นเซนนะสองสามเซนเนี่ยสองเซนครึ่งหรืออะไรเนี่ยอ่ะดูเอาก็แล้วกัน กว้างก็เท่านี้ อืมเผื่อใคร อยากจะดูรู้ขนาดอ้าวเนี่ย ประมาณนี้ <coughs> นะ อืม สวยๆ กุมารทองปีสองหนึ่งอันนี้คือผมเก็บหมดนะผมเก็บทั้งที่มีมีเลี่ยมเนี่ยอย่างที่มี มีเลี่ยม นะ เนี่ยแบบที่เขาอยู่ดีมีเลี่ยมเนี่ยนะแล้วก็หลุดออกมาจาก ในเลี่ยมก็มีบางทีก็กรอบแตกบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ ไม่เป็นไร เอาแท้ไว้ก่อนสภาพไหนเราก็ซื้อ ไม่มีกรอบก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่มีตลับไม่มีกรอบก็เดี๋ยวลูกค้าก็ไปหา ซื้อตลับซื้อกรอบเอาเนี่ยมองแค่นี้ไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นในตาไหม เห็นในตาเห็นหน้าตาไหมเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่มีเม็ดในตาประมาณนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบเหมือนใส่เฮดการ์ดประมาณเนี้ยเห็นไหม หน้าตากลมหน้าตาคมกลมลึก อืม นะ สวยชัดเจนครับดูอ้วนล่ำ นะดูอ้วนล่ำ <coughs> เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะ สุขสมบูรณ์ดีแบบนี้ ทองเถิงก็สุขสมบูรณ์ดี ใครชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะเอาแบบที่ตัวเองชอบอ่ะอืม ไม่ต้องอะไรมาก มา สององค์สุดท้ายได้มาวันนี้ อันนี้มาอัปเดตก็เอาของที่ได้มาอัปเดตส่วนไลฟ์สดก็ดูทุกอย่างที่มี อัปเดตไปด้วยขายอะไรไปได้บ้างแล้วอะไร อ่าคู่นี้สีดำคู่นี้เนี่ย เป็นพระศิวลี เนื้อดินผสมผงใบลานแบบนี้ สั้นๆง่ายๆองค์ละพันห้าใครเอาองค์ไหนก็ ใครเอาองค์ไหน ก็ปิดองค์นั้นเนื้อสวยจัดชัดเจน องค์ละหนึ่งพันห้า นะ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชอบองค์ไหนปิดองค์นั้นนี่องค์ที่หนึ่ง องค์ที่หนึ่งองค์ซ้ายมือนี่องค์ขวามือ เห็นไหม สวยชัดทั้งคู่ไม่ต้องห่วง ซื้อมาซื้อสวยอยู่แล้ว มีหน้าตาดูจมูกเห็นไหมจมูกโด่งเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ชอบองค์ไหนปิดองค์นั้น นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท คู่นี้ องค์ละนะไม่ใช่ อ่าเอาให้เข้าใจตรงกันนะองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยอืม ปิดทั้งคู่เลยไหมล่ะ ปิดทั้งคู่ก็ปิดไปเลย สะสมเก็บสะสมไว้วันข้างหน้ามีราคาแน่นอน